สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบ่าวเด่นครับ วันนี้มาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ บริษัทหงหมู่ครับไทยแลนด์จำกัดนะครับ อยู่ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็อยู่ตรงข้าม วิทยาลัยเทคโนโลยีสมเด็จพาณิชยการนะครับ ที่อำเภอสมเด็จนะครับ ครับวันนี้ผม มาซื้อพันธุ์กล้าไม้นะครับ ไปดูกันนะครับ เป็นกล้าไม้พันธุ์อะไรนะครับ โอ้โหครับ เยอะมากเลยครับพี่น้องเขากำลังเพาะกันอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้พันกล้ายังครับนี่
อ่า ไม้พะยูงค่ะ
พยุงยังครับ
เวียดนามพะยูงไหหลำค่ะ
อ๋อ
ไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ
ที่ผมสิมาซื้อนี่คือพยุงไหหลำ
แม่นค่ะ
หรือว่าพยุงเวียดนามครับเรื่องเดียวกัน
อันเดียวกันค่ะไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ
โอ้
ไม้ฮวงหัวลี่ เป็นไม้ตระกูลเดียวกัน
อันนี้เพิ่นเพาะจากหยังครับนี่
มาจากเมล็ดค่ะ
เมล็ดนะครับเพิ่นนำมาใส่ครับนี่
นำเข้าจากจีนค่ะ
นำเข้าจากประเทศจีนนะครับพยุงไหหลำเนาะ
ค่ะ
ครับ โอ้ คนมาซื้อหลายอยู่บ่ครับนี่
หลายค่ะ
โอ้ครับเป็นนะครับเป็นเพาะไว้นะครับหลายหลายครับ จนขายบ่ทันเนาะครับ
แม่นค่ะไม่ใหญ่บ่ทันค่ะ
บัดนี้ เป็นจังไดครับเขาสิรับซื้อจังไดครับเนี่ย
รับซื้อคืนค่ะ
เพิ่นสิรับซื้อคืนภาย
รับซื้อคืนในปีที่12ค่ะ
ในปีที่12บัดนี้เรื่องการขายจังไดครับกิโลเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ อ่า
เพิ่นให้ข้อมูลนะครับเนี่ย
ณตอนนี้
ครับณตอนนี้เนาะ
ซื้ออยู่ประมาณกิโลกรัม500ถึง5,000 บาทค่ะ
โอ้กิโลละ500ถึง5,000 บาท
ใช่ค่ะน่ะ
โอ้ขั้นต่ำเนาะ500นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้คำนวณหนึ่ง
ขึ้นอยู่ที่แก่นและลายของไม้ด้วยค่ะ
แต่ว่าขั้นต่ำนี่500บ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ ต้นหนึ่งประมาณจักกิโลครับต้นหนึ่งถ้าจะพูดถึง
ส่วนหนึ่งค่ะดูแลดีๆในปีที่12นะคะเนาะ
ครับ
ก็สิตกประมาณ40พุ่นละค่ะ40 50 กิโลพุ่นละค่ะ
40-50 กิโลเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาตีสัก30แล้วกันเนาะ30 กิโล
ค่ะตีต่ำๆไม่รูดค่ะ
ต่ำๆแล้วก็กิโลละ500เนาะ
แม่นค่ะ
ห่วย 15,000 เนาะ
ค่ะ
30คูณ500ก็ 15,000ครับต้นหนึ่ง บัดไร่หนึ่งครับปลูกกันจักต้นครับนี่
ไร่หนึ่ง ถ้าเป็นมาตรฐานของบริษัทก็จะปลูกเป็น ไร่หนึ่งได้100 ต้น4 คูณ 4ค่ะ
4 คูณ 4 100 ต้นเนาะ
ค่ะ
สมมติว่ามันยังเนาะว่าง่ายบ่ปลูกแล้วบ่ตายเนาะ
ค่ะ
โอ้ ต้นหนึ่งก็15,000เนาะ
ค่ะ
100ต้นก็1,500,000โอ้โหได้เงินล้านนะครับ10 ปี 12 ปีครับ
ค่ะ มันเป็นเงินออมจ้ะ
เป็นเงินออมเนาะเพิ่นว่าครับ ครับมื้อนี้บ่าวเด่นนะครับผมได้มาซื้อ พันธุ์กล้าไม้ของพยุงไหหลำครับ
ค่ะ
จากบริษัทฮงมูบ่ครับ
หงมูไทยแลนด์ค่ะ
ฮงมูไทยแลนด์จำกัดอยู่ที่อำเภอนามนเนาะ
ค่ะ
หรือว่าอำเภอสมเด็จเนาะ
พื้นที่อำเภอนามนค่ะ
พื้นที่อำเภอนามนครับ ฮอดอำเภอสมเด็จแล้วเลี้ยวซ้ายมาเนาะครับ
ใช่
ผมกับบ่าวเด่นคิดว่าอยากรวยในอนาคตนะครับอีก10 ปีนี่ ผมซื้อไป200ต้นนะครับ
เอา2 ล้าน
โอ้สิ200ต้น
2 ล้านกว่าบ่จ้ะ
ห่วย2 ล้านกว่าได้ครับนี่โอ้ยอีก10 กว่าปีซึ่งเป็นเศรษฐีน้อยๆได้สนี่ครับ ครับเบิ่ง
11 12 ปีแป๊บเดียวครับ
11 12 ปีแป๊บเดียวเพิ่นว่าครับ
มันก็มาอยู่นี่5 ปีแล้วกัน เออไปปลูกก่อนนั่นใกล้สิพ่ออันนั้นแล้วใหญ่แล้วจ้ะ
เพิ่น นำเข้าเนาะ
ค่ะ
นำเข้าจากประเทศจีนครับเพาะด้วยเมล็ด
ใช่ค่ะ
อ๋อ คนมาซื้อหลายเนาะแถวนี้เนาะครับหลายเนาะ
หลายค่ะหลาย
เพราะว่าเพิ่นปลูกเพาะกล้าไป
ไม่ใหญ่บ่ทันหมดละครับ ไม่ใหญ่บ่ทันขาย
เพิ่นว่าไม่ใหญ่บ่ทันขายครับโอเคครับขอบคุณเดี๋ยวผมไปเบิ่งรายละเอียดข้างในครับเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ ว่าเฮาต้องมีสัญญากันแล้วเนาะครับนี่เฮ็ดสัญญากัน
ค่ะ
ใบรับรองสายพันธุ์
ใบรับรองสายพันธุ์ค่ะใบรับประกันการซื้อคืน
ครับผม ไปครับพี่น้องครับไปที่
ค่ะ
ออฟฟิศเพิ่นนะครับ โอ้ครับวันนี้ เป็นพ่อไปหลายครับ ผมจะเป็นมหาเศรษฐีน้อยๆครับอีก10 ปีนะครับพี่น้อง <laughs> ครับ เรามาถึง ออฟฟิศแล้วครับ ผมก็มาติดต่อในการซื้อต้นพยุงไหหลำนะครับ
ค่ะ
ของดร.ท่านเจษฎานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ตอนนี้คืออะไรครับนี่มัน อธิบายให้หน่อยนะครับ
ตัวนี้คือใบรับรองสายพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
ในใบรับรองสายพันธุ์จะมีการระบุ สายพันธุ์ของต้นกล้าแล้วก็จำนวนต้นกล้าค่ะ เพื่อจะ
คือตอนนี้ผมนะครับนายชาญชัยอินทวงศ์นะครับบ้านเลขที่14หมู่6ตำบลละมีอำเภอนาตาลจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
ได้มาซื้อพันธุ์กล้าไม้กับทางบริษัทนะครับบริษัท
ทางบริษัท
หงหมูไทยแลนด์จำกัด
หงมู่
หงหมูนะครับ ครับอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็คือตัวนี้ทางบริษัทก็จะรับรองใช่ไหมครับถ้าผมมาซื้อแล้ว
ใช่ค่ะ ใบรับรองสายพันธุ์ตัวนี้จะเป็นการการันตีเลยค่ะว่าทางบริษัทจะรับซื้อไม้คืนในจำนวนที่ระบุในใบรับรองสายพันธุ์อย่างแน่ชัดค่ะ
ครับ อ๋อ ครับจำนวนกี่ปีครับเนี่ยถึงจะรับซื้อได้ครับผม
บริษัทเรารับซื้อในปีที่12หรือ 15 ปี
ปีที่ 2 อ๋อครับ ก็คือในราคานี้ยังไงครับราคา
ราคาตอนนี้ขั้นต่ำอยู่ที่500 บาทค่ะ
โอ้ขั้นต่ำ500 บาทนะครับ
ค่ะขั้นสูง5,000 บาทค่ะตีไปค่ะ
5,000 บาทนะครับอีก10 ปีก็
อยู่ที่ราคาในอนาคตว่า
อนาคตก็อีกจะเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะครับผม
ค่ะ ว่าจะราคาจะดีหรือ
แล้วต้นหนึ่งประมาณกี่กิโลครับประมาณ ถ้า10 ปี
ต้นหนึ่งประมาณ 4 เมตรขึ้น 4 เมตรขึ้นค่ะ
4 เมตรน้ำหนักนี่ครับน้ำหนักประมาณ
ประมาณ30 กิโล 30 กิโล
30 กิโลอ๋อเมื่อกี้ก็คุยกับทาง เจ้าหน้าที่เป็นเพาะเนาะเพิ่นว่าประมาณ30-40 กิโลเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็คูณแล้ว ก็ได้ประมาณต้นหนึ่งประมาณ 15,000 15,000 ไร่หนึ่งนี่ปลูกประมาณกี่ต้นครับ
ค่ะตีไปประมาณต้นละหมื่นกว่าบาทค่ะ ไร่หนึ่งปลูก100 ต้นค่ะเป็นเงิน1
100 ต้น
ล้านบาท
โอ้1 ล้าน 1 ล้านกว่าบาท1.5
ไร่
ล้านเนาะ
ค่ะไร่ละล้านกว่าค่ะ
1.5 ล้านสัก2 ล้านก็อุ๊ถ้า2 ไร่ก็เพราะว่าผมซื้อไป200 ต้นเนาะ2 ไร่ก็จะประมาณละ2 ล้านกว่านี่โอ้โหเป็นเศรษฐีน้อยๆแล้วครับพี่น้อง
ค่ะเป็นสิ่งดีๆให้เกษตรกรไทยเราเลยค่ะ
อ๋อครับผม โอเคครับ งั้นก็จ่าย ราคาตามนี้เนาะครับผม โอเค
ราคาก็เราก็จะมีใบเสร็จออกให้ค่ะมีระบุจำนวนสายพันธุ์เหมือนกันค่ะ
โอ้มีใบเสร็จเอาให้นะครับ
ตามยอดเลยค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็คือ หลังวันที่16มีนาเนาะวันนี้ก็วันที่10วันที่20 เนาะ20มีนาคมละพอดีทางดร.เจษฎาเนาะผมก็ได้ติดต่อกับดร.เพิ่นไว้ว่า
20
เพิ่นก็แจ้งว่าหลังวันที่16มีนาเพิ่นจะขอขึ้น ต้นละ100 บาทเพราะว่าทางบริษัทนี้แบกรับภาระมานานและเรื่องของค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ก็เลยแต่ครั้งนี้ผมก็ติดต่อกับท่านมานานและเรื่องสนใจท่านก็เลยให้เป็นกรณีพิเศษลดให้ผมนะครับต้นละ80 บาทครับวันนี้ครับ ก็เลยมาถึงที่เลยครับแต่พอดีท่านไม่อยู่เนาะ
ค่ะท่านติดธุระค่ะ
ครับผม โอเคครับงั้นก็เรา ขอจ่าย ราคาตามจำนวนใบเสร็จแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเงิน
16,000 บาท
16,000 บาทนะครับรอบนี้นะครับเผื่อโอกาสหน้าอาจจะ ปลูกและโตแล้วก็อาจจะมีตังค์เพิ่มอาจจะมาซื้อเพิ่มอีกครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผม โอเคครับ ครับผมก็ นี้เงิน16,000 บาทนะครับน้องถือไว้ครับ ขึ้นอะไรนะครับขึ้นทะเบียนกับกร
ขึ้นทะเบียน กับกรมวิชาการเกษตรหรือว่าไซเตสนะคะ
มวิชาการเกษตร อ๋อประมาณกี่ปีครับจะขึ้นได้นี่
เราต้องวางแผนการขึ้นค่ะถ้าเราจะขายไม้ในปีที่10เราก็สามารถขึ้นในปีที่6ที่7ได้ค่ะ
อ๋อปีที่6 ที่7 ได้เนาะครับ
แต่ถ้าจะ ค่ะแต่ถ้าจะขายในปีที่15ก็สามารถขึ้นทะเบียนในปีที่8ที่9อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ตอนตัดเพราะว่าการขึ้นทะเบียนหนึ่งครั้งจะมีอายุต่อสัญญาได้5
ก็คง
ปีค่ะ
การขึ้นทะเบียน จะมีอายุต่อสัญญา5 ปีนะครับ
ใช่ค่ะ
เราต้องวางแผนตรงนี้เนาะก็มาติดต่อทางบริษัทได้นะครับ
ใช่ ค่ะถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถติดต่อมาทางบริษัทเราให้เราดำเนินการขึ้นทะเบียนให้ได้ค่ะ
ครับเพราะว่าขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ ที่กรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับตรงนี้ ก็มีการรับรอง certificate นะครับตรงนี้
รับรองจากทางกรมไซเตสเหมือนกัน
ครับกรมไซเตสเนาะ
ไซเตส
โอเคครับตรงนี้มีเซ็นตรงไหนครับ มีเซ็นรับรอง
มาเซ็นตรงนี้ค่ะตรง
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นกระบวนการเสร็จสิ้นในการซื้อแล้วค่ะ
อ๋อครับก็ขอขอบคุณครับครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
ครับเพราะว่าทางดรเจษฎาเพิ่นก็ เดี๋ยวเพิ่นจะออกไปดูเพิ่นว่าจะออกไปติดตามผลงาน
ก็จะมีการออกเยี่ยมชมแปลงลูกค้าในทุกๆปีแล้ว
ครับผม
มีทีมงานออกไปอยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็คือก็ไปใต้ค่ะ ก็จะหมุนหมุนไปทุกภาค
ปลูกทั่วประเทศใช่ไหมครับปลูก
ใช่ค่ะ ทุกจังหวัดในประเทศเรามี การปลูก
มีที่ไหนครับปลูกเยอะไหมครับ
ก็เท่าๆกันนะคะ
เห็นว่า
ก็มีทั่วไปอะค่ะ
ที่น่านที่น่านนี่ปลูกเยอะไหมครับเห็นว่า
ที่น่านก็จะมี เป็นหมื่นต้นของพ่อเลี้ยงอะไรนะพ่อเลี้ยงคิดค่ะ
เห็นว่าปลูกที่น่านเป็น50,000ต้นเลยอะไรนั้น
ใช่ค่ะ
ครับเยอะมาก
ที่ปลูกเริ่มปลูกคนก่อนเพื่อนเลยค่ะ
โอเคครับผมครับขอขอบคุณนะครับผมครับสวัสดีครับ
โอเค วิดีโอนะ
สู้ อีก12 ปี เป็นมหาเศรษฐี <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับพี่น้อง
การหนา
ครับผม
ก็ได้ค่ะ
ครับ
ได้ก็ได้ค่ะ
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ทำสัญญา ซื้อขายยังไม่ได้นะครับ แค่ได้ใบรับรอง ต้นกล้าสายพันธุ์จากบริษัทนะครับ อีกสัก4-5 ปี 6 ปีนะครับ ถ้าจะขายในปีที่ 11 12 ก็ไปขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ เป็นตัว ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เราก็จะขายให้กับบริษัทนี้นะครับ ครับ ถ้าท่านไหนครับสนใจครับ ในการปลูกพยุงไหหลำนะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ บ่าวเด่น อินทวงค์นะครับ ผมก็จะ ติดต่อจากบริษัท ของที่นี่ให้นะครับครับ ครับ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ